สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้น้องเฟิร์นกับพี่สแกนเนียนะครับมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตสเก็ตบอร์ดที่เดิมนะครับที่ อ่าที่เทศบาลอำเภอเดชของเรานะครับโอเคน้องเฟิร์นกับพี่สแกนเนียครับเตรียมพร้อมเลยครับเตรียมพร้อมกันเลยค่ะ โอเคค่ะเตรียมพร้อมมาเลยค่ะ อ่าไปลูกไปเลยไปเลยไปเลยค่ะอ่าเร็ว ไปเลยค่ะตอนนี้พี่สแกนเนียจะโชว์ออกตัวก่อนนะครับผมไปเลย ไปแล้วครับพี่สแกนเนียไปแล้ว ตอนนี้น้องเฟิร์นก็จะเตรียมตัว ตามตูดไปติดๆนะครับผม ไปแล้วครับไปแล้วไปได้ไหมเนาะน้องใบเฟิร์นไปได้ไหมเนาะไปเลยค่ะ อะไรคะ อะไรลูก มาครับผมตอนนี้ตอนนี้เกิดข้อผิดพลาดนะครับเซิร์ฟสเก็ตน้องใบเฟิร์นวันนั้นเราเล่นลุยน้ำนะครับ ลูกปืนติดนะครับน้องเฟิร์นไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้ตั้งตั้งตั้งใหม่นะครับเนื่องจากตอนแรกน้องเฟิร์นกับพี่สแกนเนี่ย ของพี่สแกนเนี่ยไม่เป็นไรครับน้องเฟิร์นของน้องเฟิร์นลูกปืนติดนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับไปกันต่อครับผม ว้าว แก๊งเด็กเซิร์ฟนะครับ วันนี้น้องไอเฟิร์นกับพี่สแกนเนี่ยมาเซิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับที่เทศบาลอำเภอเดชของเรานะครับผม อ่าน้องไอเฟิร์นก็เริ่มคล่องแล้วนะครับ พี่อะไรเนี่ยมามาเล่นโชว์หน่อยสเก็ตบอร์ด นี่เด็กบอร์ดเรานะครับ ไปเลย โอ้น้องไอเฟิร์นนำหน้าพี่สแกนเนียไปแล้วครับตอนนี้พี่สแกนเนียจะตามตามแล้วตามตูดไปแล้ว โอ้พี่สแกนเนียจะน็อกรอบไปแล้วครับผมโอ้ ไม่เป็นไรครับน้องไอเฟิร์นยังคล่องอยู่นะครับ โอ้นั่นแหละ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 ถูกต้องค่ะ น้องเฟิร์นวางเท้าผิดนะลูก เดี๋ยวเพชรวางเท้าให้ใหม่ค่ะ ตอนนี้น้องไอเฟิร์น โอ้ ว้าว โอ้น้องเฟิร์นทำท่าอะไรไม่รู้ครับท่าจะบินนะครับน้องเฟิร์นบอกว่าจะเป็น butterfly ไม่ได้เป็น butterfly แล้วนะครับ
こんなこといい
เขาจะเป็นสไปเดอร์แมน
たらいいな。
พี่สแกนเนี่ยโอ้
あんな夢こんな
ท่าอะไรครับ
夢いっぱいあるけど。
ท่าปวดอึ <laughs> ตอนนี้ตามพี่สแกนเนี่ยไปเร็ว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  ยกไปค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้ พี่สแกนเนี่ยนอกรอบเลยก็ได้นอกรอบเลยก็ได้ ตอนนี้พี่สแกนเนี่ยจะนอกรอบนะครับโอ้น้องเฟิร์นว่ายน้ำครับผมสุดยอด <laughs> น้องเฟิร์นว่ายน้ำครับผม ส่วนพี่สแกนเนี่ยจะตามนอกรอบนะครับ รอดูกันครับผม โอ้ น้องไอเฟิร์นเหมือนจะเต้นเพลงอะไรไม่รู้นะครับ What พลังไหมลูก พลังไหม อ่าวันนี้พ่อเพชรจะเติมพลังให้นะครับ ไปเลย นี่ครับผม นี่นะครับ ปล่อยไปแล้ว ส่วนพี่แกเนี่ยไปนู่นแล้วครับ ท่าเท่หน่อยท่าเท่หน่อย พี่สแกนเนี่ยท่าเท่ๆหน่อย อ้าวเท่จริงๆเท่สุดยอดสุดยอด เท่มากครับผม เท่มากเลยดีนะครับมี safety อยู่นะครับมี safety ไม่เป็นไรครับผม พี่สแกนเนี่ยมี safety อยู่นะครับปลอดภัยครับ ไม่เอาฟันลงก็โอเคนะถ้าเอาฟันลงหักนะครับ <laughs> วันนี้มาแล้วครับ เออไปแล้วครับน้องเฟิร์นตามตูดไปอีกแล้วครับผม ว้าว โอ้ฝั่งนี้น้องเฟิร์นก็ตกบอลไปแล้วแต่ไม่ล้มนะครับผม จับภาพไม่ทันนะครับน้องเฟิร์นเมื่อกี้ ก็ท่าเทพนะครับล้มแบบเทพเลย <laughs> ล้มแบบเทพเลยเออพ่อเพชรก็จะล้มเหมือนกันนะเนี่ย ครับผมตอนนี้พ่อเพชรก็จะขอตั้งกล้องไว้นะครับพ่อเพชรก็จะเล่นกับเด็กๆนะครับ พาน้องใบเฟิร์นหัดเล่นหัดเซิร์ฟไปด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับผม เหมือนกับวันที่แล้วนะครับ ไปเลยไปเลย ครับผมตอนนี้ฝนก็เริ่มตกนะครับน้องใบเฟิร์นกับน้องสแกนเนียต้องรีบกลับนะครับฝนมาแล้วบ๊ายบายในลูก บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับวันนี้เราเล่นแป๊บเดียวนะครับฝนมาแล้วไล่แล้วไปกลับกันดีกว่าไปเลย ไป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  ไปน้องเฟิร์นไปไป